สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การประชุมวิชาการเครือข่ายการประกันคุณภาพวัคซีน และยาชีววัตถุของประเทศปี 2565 นะคะ ในหัวข้อ Trend of Quality Control along Manufacturing Process ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ซึ่งมีกำหนดระยะเวลา 2 วันนะคะ ระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 เมษายน 2565 ค่ะ ดิฉันอุทุมพรธีราช นักประชาสัมพันธ์สถาบันวัคซีนแห่งชาติรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ และในโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญนายแพทย์นครเปรมศรีผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ท่านประธานกรรมการเครือข่ายประกันคุณภาพวัคซีนและยาชีววัตถุของประเทศนะครับท่านผอ.ดร.สุภาพรภูมิอมรครับ กรรมการเครือข่าย QAQC ของเราทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านวิทยากรทุกท่าน ผู้เข้าร่วมประชุมที่เป็นเครือข่ายการทำงานด้านวัคซีนของประเทศไทยครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติได้ รับ การสนับสนุน และการดำเนินการร่วมกันกับเครือข่ายการประกันคุณภาพวัคซีนและยาชีววัตถุของประเทศ ในการจัดการอบรม เป็นการประชุมวิชาการครับ ที่พูดถึงในเรื่องของ quality control ในกระบวนการผลิต วัคซีนและยาชีววัตถุ ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ย ต้องการที่จะให้เครือข่ายการทำงานด้านวัคซีน ซึ่ง กำลังขยายจำนวนมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ในช่วงของ โควิด -19 ที่ผ่านมาเราได้มี นักวิจัย นักวิชาการที่เข้ามาให้ความสนใจกับการวิจัยพัฒนาวัคซีน ที่เป็นตัววัคซีนโควิด -19 แล้วถัดไปจากนี้ บรรดาผู้ที่เป็นนักวิจัยผู้พัฒนาวัคซีนต่างๆ ก็จะขยับ สำหรับการวิจัยพัฒนาวัคซีนตัวอื่นๆให้กับประเทศเราครับ ก็ถ้าในแง่ของความมั่นคงด้านวัคซีนของประเทศเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีความสามารถในการที่จะวิจัยพัฒนาวัคซีนขึ้นมาได้เอง ก็ถือว่าเราได้มีหลักประกันให้กับประเทศนะครับในยามที่หากว่ามีการเกิด การระบาดของโรคติดต่ออุบัติใหม่เกิดขึ้นในคราวใด เราจะได้มีสภาพกำลังในการที่จะทำงานวิจัยของเราเองครับเพื่อให้เราได้วัคซีนของเราขึ้นมาเอง ครับเพราะฉะนั้นในการที่เราได้มีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมคุณภาพ การดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ ผลิตที่ได้มาตรฐานครับ การปฏิบัติที่ดีนะครับ ทุกอย่างก็จะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้ สามารถดำเนินการพัฒนาตัวชีววัตถุแล้วก็ตัววัคซีนเนี่ยได้อย่างมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ผมถือว่าเป็นถ้าในคนที่เคยผ่านงานวิจัยมาแล้วเนี่ยครับ พอได้มารับทราบเรื่องกระบวนการเรื่องของ quality control การประกันคุณภาพวัคซีน การ มาตรฐานต่างๆเนี่ยก็จะเห็นอีกมิติหนึ่งนะครับแล้วถ้าเราผนวกรวมทั้งในเรื่องของความรู้ความสามารถในการวิจัยผนวกรวมกับ การทำงานในด้านของรู้ในเรื่องของคุณภาพการควบคุมคุณภาพวัคซีนการ ควบคุมการปฏิบัติงานให้ได้เป็นไปตามมาตรฐานต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ความรู้ทั้งสองส่วนนะครับทั้งในเรื่องของงานวิจัยผนวกรวมกับกระบวนการ ผลิตเนี่ย เราก็สามารถที่จะมี ผู้ผลิตผู้พัฒนาวัคซีนและยาชีววัตถุต่างๆจำนวนมากในประเทศนะครับแล้วเมื่อถึงเวลาเราจะได้มาทำงานร่วมกันครับเพื่อให้ประเทศเนี่ยเกิดความมั่นคงนะครับ วันนี้และวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญแล้วก็ฝากขอให้ทุกท่านที่เป็น ผู้เข้าร่วมรับการประชุมคราวนี้นะครับเสมือนหนึ่งได้เป็นผู้รับความรู้จากวิทยากรต่างๆซึ่งเป็นวิทยากรที่มี ประสบการณ์ตรงและมีความเชี่ยวชาญ เฉพาะด้าน ในเรื่องต่างๆที่ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติกับเครือข่ายการประกันคุณภาพยา วัคซีนและยาชีววัตถุได้เรียนเชิญท่านวิทยากรทุกท่านมานะครับ ในนามของสถาบันวัคซีนแห่งชาติต้องขอบพระคุณ ท่านประธานกรรมการเครือข่ายท่านดร.สุภาพรภูมิอมรนะครับผอ.กองชีววัตถุของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็ คณะกรรมการเครือข่ายการประกันคุณภาพวัคซีน ทุกท่านนะครับรวมทั้งท่านวิทยากรทุกท่านที่ได้สละเวลาที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงให้กับพวกเรา แล้วก็ รวมทั้งผู้ที่มาเข้าร่วมประชุมวิชาการใน วันนี้และวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์แล้วก็เราจะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับ สุดท้ายนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอ ส่งต่อให้กับท่านประธานกรรมการเครือข่ายนะครับท่านผอ.ดร.สุภาพรครับสำหรับการดำเนินการ เพื่อจะเริ่มการประชุมวิชาการเครือข่ายของเราครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ